การทดสอบการจำแนกวัสดุมวลรวมระหว่างวัสดุมวลรวมหยาบและวัสดุมวลรวมละเอียด ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้ที่ตักทรายตักหิน ตักทรายตักหินห้าตัก และใส่หินเพิ่มอีกห้าก้อน ขั้นตอนที่สอง นำทรายและหินที่ตักขึ้นชั่งน้ำหนัก ได้ สามจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ กิโลกรัม ขั้นตอนที่สาม นำแพนและฝามาชั่งน้ำหนักตามลำดับ ได้ ศูนย์จุดเจ็ดสามศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงเบอร์สองร้อย ได้น้ำหนัก ศูนย์จุดสามหนึ่งศูนย์ ตะแกรงเบอร์หกสิบ ได้น้ำหนัก ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงเบอร์สี่สิบ ได้น้ำหนัก ศูนย์จุดสามห้าศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงเบอร์สิบ ได้น้ำหนัก ศูนย์จุดสี่สี่ศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงเบอร์สี่ ได้น้ำหนัก ศูนย์จุดสี่เก้าศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงขนาด หนึ่งทับสอง นิ้ว ได้น้ำหนัก ศูนย์จุดห้าสองศูนย์ กิโลกรัม ขั้นตอนที่สี่ นำตะแกรงทั้งหมดมาเรียงตามลำดับ ดังวิดีโอ ขั้นตอนที่ห้า นำวัตถุมวลรวมใส่ลงไปในตะแกรงที่ประกอบไว้ให้หมด และปิดฝา ขั้นตอนที่หก เขย่าเป็นเวลาห้านาที ขั้นตอนที่เจ็ด ชั่งน้ำหนักวัตถุมวลรวมที่ค้างอยู่ในตะแกรง เริ่มจากแพน ได้น้ำหนัก ศูนย์จุดสามสี่ศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงเบอร์สองร้อยได้ ศูนย์จุดสามหกศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงเบอร์หกสิบได้ ศูนย์จุดหกศูนย์ศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงเบอร์สี่สิบได้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงเบอร์สิบได้ ศูนย์จุดห้าหกศูนย์ กิโลกรัม ตะแกรงเบอร์สี่สิบได้ หนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์ กิโลกรัม และตะแกรงขนาด หนึ่งทับสอง นิ้วได้ หนึ่งจุดห้าหนึ่งศูนย์ กิโลกรัม